<laughs> มาละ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 
โอ้
เอ้ยนี่ไงมาแล้ว
โอ้ย
อี
เอ้ยเอ้ยปู่นี่นะปู่นี่นะเอ้ยแก
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉกแขนไปเลยเหรอ แอบแอบแอบหมุน
เอ้ยเอ้ยติดเละติดเละติดเละ
หมุนหมุน หมุน คนแก่วิตฐาน
อ้า อ้า
อ๋อ
อ้า
โอ้อาบน้ำอาบน้ำ แผงไฟพังหมดเอ
ออกไปแล้ว
เอ้ย
ออกไปแล้ว
อ เออโอ้
เอ้ยกลับมาดิกลับมาดิ
ปล่อย
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่ไป ไม่ไปอ้า
โลกกว้าง ที่ยิ่งใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเอามาจากไหนอะอาวุธนั้นอะ แบบ
อ้าลงลง
ดิจิตอล
อย่ายุ่งอย่า
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล โอ้เรียบร้อยอ๋อจะตายเลยนะ
ปูขับเลยปรับปูขับเลยเดี๋ยวผมซ้อนเดี๋ยวผมซ้อนเออ
มา มาอ๋อเร็วขึ้นเร็ว
อืม มัน
ขึ้นมา
กดขึ้นไม่ได้เฮ้ยกดจับอยู่แป๊บนึงเออกันละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาโอ้
จะได้ขึ้นรถไหมเนี่ย
ใบขับขี่มีใบขับขี่มีขึ้นได้ใบขับขี่มีขึ้นได้
กันละ
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
จะขับอะไรกันหนักตรงนั้น
ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิบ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 
มีคนขโมยมีดผมไป
โอ้ย โอ้ย โอ้
Spin me round
ผมรู้ละพี่เอามาจากไหน
กับกับ
ขอตบหน้าที อ๋อ
ผมเห็นคนโดนไฟช็อต
อ๋อ โอ้กระเด็นเลย นี่ไงน้ำผมเจอน้ำแล้ว
โอ้ยอุ้ยดินแดนนี้ช่างน่ากลัว เอ้ยเมืองจีนเหรอ
ทำทางก่อนครับต้องทำทาง
<laughs> ลอยไปแล้วลอยไปเลย นี่นี่นี่มีจะโชว์มีอะไรจะโชว์มีอะไรจะโชว์
ไหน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 
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่นะ
โคตรแย่
<laughs>
ไหนไหนก็เล่นเกมเป็นคนแก่แล้วลองทำเสียงคนแก่หน่อยได้ไหมคะทั้งสามคนเลยอะ
คุณ Ponnanta ดูแลหน่อยไม่ไหวแล้วตรงนี้
ว่าไงนะฮะ
เยอะไปหมดเลยนะคอด้วยมีน้ำมะนาวไหมน่ะ
โอ้อยากกินชามะนาวเหมือนกันฮะ
เออ คุณปอนปอนทางนี้รอ
ว่าไงฮะ
นานมากเลยปวดเข่าหมดแล้ว
โอ้ยปวดเข่าหมดแล้วเหรอไป
มาเร็วมาเร็ว
อยู่กำลังไป
มา
โอ้
อยู่
เคลื่อนที่ด้วยการกิ้ง เออ เออเจ็บหลังอยู่
ไอเนี่ย เอาไม่ให้คุยด้วยไม่มีแขนทำไมคุยไม่ได้
แขนเต็มแล้ว
ไม่มีแขนเขาไม่ให้คุย
โอ้ เดี๋ยวนี้เขาคุยผ่านแขนนะ
มามามาเราเล่นแบบดีๆแล้วเราเป็นคนดีมาก
เครื่อง โอ้
โอ้
โอ้โอ้ เลยครับไม่งั้นไปเลย
วาง lightsaber ก่อนได้ไหม
กุญแจวาง ไม่ได้หรอกครับมันสปินดี
lightsaber แม่งน่ากลัวชิบหาย
เออ
ไปครับใช่จะเอาแล้วเอาไปถือเองซะงั้น
นี่คืออะไร
ซัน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 โอ้
โอ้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 ปลาฉลาม
จมน้ำโอ้ยฉลามฉลามฉลามอ๋อฉลามอ๋อ
ไหนไหนไหน
นี่ว่าหนึ่งสอง สาม
มีแถมมีแถม
มีแถมมีแถม
โอ้โอ้ไม่แถมไม่แถมด้วย เฮ้ยปู ผมเห็นว่าเวลามันนับถอยหลังนะปูปูปู
ฮะ นั่นตะหลังเหรอ
ปูปู
เอาไปเอาไปเอาไปเอา เพลง หมัด คนแก่ อาโจ อาโจ อาโจ
ว่าแต่สวิตช์พวกนี้คืออะไรอ่ะกดเปิด
เฮ้ย โอ้ยเจตสกี
เฮ้ยมี เฮ้ยเจตสกีไปไปไปแล้ว
เจตสกีไปแล้ว
เอาไปไม่ได้เจตสกีอยู่บนบกไปไม่ได้
ไปแล้ว ต้องมีคนนั่งปะเมื่อกี้เห็นมีคนนั่งแล้วมันดีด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 
อ๋อ
ตบตบ
ตบเยอะตบเยอะ
งั้นจะลงแล้วจะลงแล้ว
มันขยับไปเรื่อยๆอ่ะ
ความพยายามโอ้โหลงไปทั้งคนเลยทีนี้
เจตสกีอยู่ที่เดิมอยู่เลย ทำไมมันถอยหลังมาเรื่อย
เดี๋ยว
ตรงนี้มีท่อด้วย
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วไปแล้วลงน้ำแล้วเงี้ย
ๆลง
เงี้ยเงี้ย
ปู่ใส่อะไร
มา มาเร็ว มาเร็ว
อุ้ยเดี๋ยวนี้ปู่กัดฉุดกระชากลากถูผมเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโดนดึงโดนดึงไปเยอะเออไปเยอะ
ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว
เปิดเปิดเออดึงเราต้องดึงเราดึงปู่
หนึ่งหนึ่งโอเคเปิดออกมาละ
เอ้ยมันเออ เราเปิดได้เราเปิดได้เฮ้ยมันทางไปทางไปทางไปเอา
เฮ้ย โอ้
เออติดลูกตบผมก่อนลูกตบ
เอาลง เดี๋ยวดึงออกมาให้เดี๋ยวดึงออกให้
เอาผมร่วงลงไปแล้วเฮ้ยปู่
โอเค
ขอเขาก็ได้ปู่
อาวุธเหรอข้างล่างมีอะไรอ่ะ
เออ ข้างล่างมีศพ
ข้างล่างมีตัวเหรอเดี๋ยวเป็นสิ่งปืนไวขี่ม้าไปให้
ได้เลย
คุณลีออนเป็นคาวบอย
กบ เออ
ปู่ผมมีความสามารถพิเศษปู่เห็นผมตัวขาดอย่างนี้ใช่ไหมปู่
อะไรอ่ะ อ่ะฮะ
ผมทำอย่างนี้ได้
เฮ้ยเฮ้ย หมึกปล่อยหมึกเหรอ ปล่อยหมึกเหรอ
เออผมปล่อยมึงได้ผมปล่อยมึงได้